สวัสดีครับ มีเรื่องไรเล่าในตอนนี้ เป็นเรื่องราวของนายตำรวจของญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกยกย่องว่าเป็นสุดยอดตำรวจอัจฉริยะที่ไขคดียากๆได้มากกว่า ห้าร้อย คดี ได้รับรางวัลเป็นเกียรติยศมากมายจากกรมตำรวจในเวลานั้น แต่ถ้าว่าในกว่า ห้าร้อย คดีที่เขาได้ไขได้นั้น ล้วนแล้วแต่ใช้วิธีการที่โหดพิสดารจนเขาได้รับฉายาในภายหลังว่าราชานักทรมานคุเรบายาชิอาซาโอะเกิดที่จังหวัดชิซุโอกะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ในช่วงวัยเด็กคุเรยาบาชินั้นก็จัดได้ว่าเป็นเด็กที่มีหัวดีคนหนึ่งในสมัยนั้นนะครับ เขาก็ได้เรียนหนังสือแล้วก็สามารถสอบเข้าไปเป็นตำรวจอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดที่ชิซุโอกะได้ในที่สุด คุเรบายาชิเขามักจะสามารถไขคดียากๆได้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการลักเล็กขโมยน้อย ค้าของเถื่อน คดีอาชญากรรม เขาก็ทำงานในหน้าที่ของตำรวจได้เป็นอย่างดี ก็ได้เติบโตในสายงานอาชีพของเขาไปในที่สุดนะครับ ต่อมาชื่อของคุเรบายาชิอาซาโอะก็ได้โด่งดังเมื่อเขาสามารถไขคดีดังแห่งยุค อย่างคดีฆาตกรรมต่อเนื่องฮามามัตสึได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ย มันก็จะตรงกับบ้านเราในปีพศสองสี่แปดห้า นะครับ นึกสภาพบ้านเมืองสมัยนั้น ก็เป็นช่วงที่อยู่ระหว่างต้นสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ งานพิสูจน์หลักฐานหา ดี เอ็น เอ กล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยุคนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าคุเรบายาชิเนี่ยเขาสามารถจับฆาตกรต่อเนื่อง และยังหาหลักฐานมามัดตัวคนร้ายที่ก่อเหตุในเขตฮามามัตสึของจังหวัดชิซุโอกะได้นะครับ ในคดีนี้เนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สิบ ศพ แล้วก็บาดเจ็บอีก เจ็ด ราย เป็นคดีที่สร้างความหวาดผวาให้กับชาวญี่ปุ่นในเวลานั้นเป็นอย่างมาก หลังจากที่สามารถจับตัวคนร้ายในคดีดังกล่าวได้นะครับ คุเรบายาชิก็ได้เลื่อนตำแหน่งและได้อยู่ในชุดสืบสวนสอบสวนของกรมตำรวจ และเขาก็มักจะได้ทำงานในการสืบสวนสอบสวนในคดีอาชญากรรมอื่นๆ ที่ยังไม่สามารถปิดคดีได้นะครับ แต่ว่าเมื่อคดีต่างๆ คดียากๆเหล่านั้นนะครับ มาถึงมือของคุเรบายาชิแล้วเนี่ย แกเคลียร์ให้ได้หมดเลยครับ ปิดคดีได้ มีทั้งคนร้าย แล้วก็มีหลักฐานพร้อมเลยครับ จากผลงานการทำงานของเขาเหล่านั้นนะครับ มันก็จึงทำให้ในช่วงเวลานั้นเนี่ย เขาได้รับรางวัลจากกรมตำรวจมากมาย โอ้โห เรียกว่ารางวัลที่แกได้รับเนี่ยเต็มบ้านเลยนะครับเนี่ย นอกจากนี้นะครับ คุเรบายาชิเนี่ยถือได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตำรวจรุ่นน้องเลยจริงๆนะครับ ในยุคนั้น แต่ว่าในช่วงเวลาที่เขาใกล้จะเกษียณอายุราชการนะครับ ตอนนั้นมันก็จะเป็นช่วงที่หลังจากที่จบสงครามโลกครั้งที่สองไปแล้วนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากนะครับ รวมถึงระบบการทำงานของตำรวจด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายเรื่องมันก็เริ่มมาแดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ครับ เมื่อเพื่อนร่วมงานในกรมตำรวจของคุเรบายาชิได้ค่อยๆทยอยออกมาแฉกันว่าจริงๆแล้วไอ้คดีต่างๆที่ว่าคลี่คลายยากเนี่ยนะครับแล้วคุเรบายาชิเนี่ยสามารถมาคลี่คลายได้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าตัวของคุเรบายาชิเนี่ยใช้วิธีการทรมานผู้ต้องหารวมถึงกักขังข่มขู่สร้างทั้งหลักฐานปลอมพยานเท็จเพื่อมาเอาผิดกับคนที่คุเรบายาชิคิดว่าคนนั้นน่าจะเป็นคนร้ายในคดีนั้นๆนะครับจากสุดยอดนายตำรวจอัจฉริยะของกรมตำรวจคุเรบายาชิในตอนนี้ก็เลยต้องตกเป็นผู้ต้องหาการทารุณกรรมข่มขู่สร้างทั้งหลักฐานปลอมพยานเท็จไปในที่สุดนะครับทางกรมตำรวจของญี่ปุ่นในเวลานั้นก็ได้มีการสืบสาวราวเรื่องกันไปอย่างตรงไปตรงมาไม่มีระบบเส้นสายระบบอุปถัมภ์แต่อย่างใดนะครับก็พบว่าคุเรบายาชิเนี่ยได้ทำผิดจริงครับโดยวิธีการทรมานผู้ต้องหาเพื่อให้รับการสารภาพเนี่ยส่วนใหญ่แกทำเกือบในทุกคดีที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับวิธีการทรมานของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าผิดมนุษย์มนามากนะครับพวกการอุ้มซ้อมข่มขู่เตะต่อยด่าทอด้วยคำหยาบคายหรือวิธีที่อย่างสารวัตรโจ้ที่เป็นข่าวอาจจะดูเบสิกไปเลยก็ได้นะครับเมื่อเทียบกับวิธีของคุเรบายาชินะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีและควรเอามาเปรียบเทียบกันหรือเอามาทำตามนะครับผมจะยกตัวอย่างแค่ไม่กี่เคสนะครับเพราะว่ามันมีแต่วิธีโหดๆที่น่าสะเทือนใจทั้งนั้นเลยนะครับการทรมานของคุเรบายาชิเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าขั้นโรคจิตเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเขามักจะใช้วิธีการทั้งทรมานทางร่างกายแล้วก็ทรมานทางด้านจิตใจด้วยนะครับเพื่อให้ผู้ต้องสงสัยยอมรับสารภาพไปในที่สุดและเขาก็จะใช้เวลาในการทรมานอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยๆนะครับสิบชั่วโมงขึ้นไปต่อเคสนะครับหรือในบางกรณีที่หนักสุดๆเนี่ยมีการทรมานต่อเนื่องยาวนาน สิบห้าถึงยี่สิบ วันเลยนะครับโดยจะปรับเปลี่ยนวิธีการทรมานไปตามแบบที่คุเรบายาชิจะสรรหาและคิดมาได้นะครับเช่นการปล่อยให้อดอาหารอดน้ำปล่อยให้ค่อยๆขาดอากาศหายใจในห้องแคบๆมืดๆอย่างช้าๆเอายาถ่ายให้กินแล้วก็มาให้เข้าไปปลดทุกข์ในห้องน้ำแถมยังมีการมานั่งกินข้าวโชว์ต่อหน้าด้วยนะครับหรือไม่ก็มัดตัวผู้ต้องหาเอาไว้แล้วให้อดอาหารแต่ก็มีอาหารกองอยู่ตรงหน้าไว้นะครับแต่ก็ไม่ให้กินแล้วก็เขาก็จะบอกว่าอยากกินใช่ไหมถ้าอยากกินก็ให้เซ็นยินยอมคำรับสารภาพซะก่อนและฉันถึงจะให้แกกินอาหารซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเออการตรวจสอบของกรมตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ได้มาดูทางด้านร่างกายหรือว่าอะไรเหมือนอย่างในยุคปัจจุบันนะครับที่มีพวกสิทธิมนุษยชนเข้ามาดูแลนะครับถ้าเซ็นรับคำรับสารภาพไปแล้วก็ถือว่า ยอมรับผิดไปแล้วแต่โดยดีนะครับเรียกได้ว่าวิธีต่างๆของคุเรบายาชิเนี่ยลิดรอนสิทธิความเป็นมนุษย์เป็นอย่างมากเลยนะครับในตอนนั้น และไอ้ด้วยวิธีการทรมานเหล่านี้นะครับบางคนเนี่ยถึงขั้นเสียสติไปเลยก็มีแต่เสียชีวิตอันนี้ในข้อมูลที่หามาไม่มีนะครับไม่มีใครเสียชีวิตจากที่พี่แกทรมานนะครับแต่ถึงเขาจะไม่ได้ทรมานให้ใครถึงแก่ความตายนะครับแต่ก็มีผู้บริสุทธิ์บางคนก็ต้องติดคุกหรือบางคนก็ได้ผลกระทบจากวิธีการทรมานจนทำให้ร่างกายพิการและไปเสียชีวิตเอาในคุกและที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยก็มีถึงขั้นโทษประหารชีวิตไปเลยก็มีนะครับพวกนักจิตแพทย์เนี่ยต่างวิเคราะห์จิตของคุเรบายาชิว่าเขาน่าจะเสพติดการทรมานคนครับ ในที่สุดนะครับคุเรบายาชิก็โดนลงโทษเบื้องต้นนะครับด้วยการลดตำแหน่งลงสองขั้นมันอาจจะฟังดูแล้วเบาไปนะครับแต่สุดท้ายคุเรบายาชิก็ยอมลาออกจากกรมตำรวจเสียเองเพราะทนต่อแรงกดดันเสียงติฉินนินทาไม่ไหวนะครับซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกอับอายแล้วก็เครียดเป็นอย่างมากหลังจากนั้นอีกสองเดือนนะครับคุเรบายาชิก็ได้เสียชีวิตในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม จากสาเหตุเลือดคั่งในสมองเรียกได้ว่าในทางคดีความเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ถูกตัดสินโทษให้ถึงที่สุดนะครับแต่ก็อาจเป็นเวรกรรมครับที่ตามมาลงโทษตัวเขาเองเสียก่อนหลังจากนั้นนะครับคดีต่างๆของคุเรบายาชิที่ได้ทำเอาไว้ก็ถูกกระบวนการยุติธรรมของญี่ปุ่นหรือฟื้นคดีกลับขึ้นมาทำใหม่กันหมดนะครับคุเรบายาชิเนี่ยเขาจะเน้นการทรมานข่มขู่นะครับแต่เขาไม่มีพฤติกรรมรีดไถเงินหรือทำการทุจริตคอร์รัปชันอะไรเหมือนกับว่าเขามีเป้าหมายก็คือหาคนร้ายหรือหาหลักฐานเอามาปิดคดีให้ได้แต่เขาไม่สนว่าวิธีการของเขานั้นที่ทำไปจะสกปรกแค่ไหนก็ตามนะครับชื่อของคุเรบายาชิอาซาโอะก็ดูเหมือนจะเป็นไอดอลของวงการตำรวจสาย dark ของญี่ปุ่นไปในที่สุดเหมือนกันนะครับ ว่ากันว่าในปัจจุบันวงการตำรวจของญี่ปุ่นเองก็ยังคงมีอยู่บ้างนะครับกับการทรมานผู้ต้องหาซึ่งในหมู่ตำรวจสาย dark ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นอันรู้กันว่าวิธีรีดข้อมูลหรือการทำให้คนร้ายรับสารภาพเขาจะเรียกกันว่าวิธีคุเรบายาชิครับถ้ามองย้อนกลับไปในสมัยนั้นบ้านเมืองญี่ปุ่นก็อาจจะดูเถื่อนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าตัดมาที่ในยุคปัจจุบันบ้านเราก็อย่างที่หลายๆคนทราบข่าวนะครับว่ามันก็ยังมีการใช้วิธีการดิบๆเถื่อนๆในการทรมานผู้ต้องหาในบ้านเราอย่างมากมายนะครับอย่างในเคสล่าสุดเนี่ยถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดถ่ายเอาไว้ได้ผมก็นึกไม่ออกเลยนะครับว่าผู้ที่เสียชีวิตไปจะสามารถร้องเรียนความยุติธรรมได้หรือไม่นะครับและผมก็เชื่อเหลือเกินว่าคงมีผู้ต้องหาอีกมากมายที่ต้องโดนทรมานเพื่อประโยชน์อะไรบางอย่างของทางตำรวจนะครับโลกเราเนี่ยมีเทคโนโลยีเกิดขึ้นมาใหม่ๆมากมายนะครับทางองค์กรตำรวจเองเนี่ยควรพัฒนาองค์กรให้ใช้เทคโนโลยีในการสืบสวนหาหลักฐานของผู้กระทำความผิดน่าจะดีกว่ามาใช้วิธีเถื่อนๆอย่างการทรมานผู้ต้องหานะครับเพราะนั่นแสดงให้เห็นได้ว่าองค์กรของตำรวจเนี่ยไม่ได้รู้จักนำเทคโนโลยีต่างๆมาพัฒนาปรับใช้ในองค์กรให้เกิดประโยชน์และที่สำคัญองค์กรของตำรวจเองก็ไม่ได้มีพัฒนาการบุคลากรของพวกเขาให้มีความเป็นมนุษย์ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ว่าผู้ร้ายจะกระทำความผิดจากเหตุใดก็ตาม เขาก็ไม่ควรที่จะมาโดนคนที่มีหน้าที่รักษากฎหมายกระทำการละเมิดสิทธิความเป็นมนุษย์เสียเองนะครับ เพราะการกระทำแบบนี้เราจะแยกไม่ออกเลยนะครับว่าใครกันแน่ที่เป็นโจร ก่อนจากลากันไปในคลิปนี้ ผมอยากฝากคำคมให้คุณผู้ชมได้ฟังกันสักหน่อยนะครับ ที่ใดมีตำรวจจราจรที่นั่นย่อมมีรถติดครับ
ไปแล้วครับ เฮ้ย ตำรวจมาทำอะไรหน้าบ้านเราวะ
ฝากกดไลค์เพื่อบอกให้รู้ว่าคุณชอบคลิปนี้ แล้วฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ